ครับ บางก็มาซื้อปลานะครับเพียบเลยนะครับมา ชาวประมงนี่ครับวิถีชีวิต เด็กประมงนี่ครับ สวัสดีตอนเช้ากับ ทุกๆคนนะครับหลังจากที่เมื่อคืนก็นอนที่ รีสอร์ทหลังนี้นะครับ รีสอร์ทแห่งนี้ที่ จุดนี้เขาเรียกว่า บ้านกาแฟครับท่านผู้ชม บ้านไร่กาแฟเดี๋ยว วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจุดหมายจะอยู่แห่งหนใดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมครับว่าวันนี้จะไปแคมปิ้งจุดไหนนะครับเพราะว่าตอนเช้านะครับออกไปซื้อ ไป ทานกาแฟแล้วก็ ไปทานข้าวต้มพร้อมกับซื้อแกงเนื้อมาอีกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปแคมปิ้งจุดไหนนะครับเดี๋ยวพร้อมไปหุงข้าวเดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้ จะไปที่ไหนแห่งหนใดของเมืองกระบี่นะครับท่านผู้ชมโอเคมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ ไป ก็ขับรถออกจาก รีสอร์ทกาแฟบ้านสวนนะครับ เดี๋ยว ต้องใช้สตินิดครับไม่รู้จะไป แคมปิ้งจุดไหนนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ อุปกรณ์หม้อข้าวสารพร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับ บ้านสวนกาแฟนะครับออกมาจากกาแฟบ้านสวนกาแฟนะครับท่านผู้ชม บ้านสวนกาแฟ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปที่สะพานปลาก่อนนะครับไปดูวิถีชีวิตชาวประมงนะครับท่านผู้ชม รอวันนี้ ลงไปดูอีกรอบนะครับเพื่อ บางทีเรือจะเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปคอยชมคอยติดตามนะครับ ลงไป ที่ สะพานปลาก่อนนะครับไปดูวิถีชีวิต ชาวประมงนะครับ โอเคไป วันนี้มาแก้มือครับ FC ก็วันก่อน มาครั้งแล้วไม่เจอครับเพราะว่าเรือไม่เข้านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ มาคอยลุ้นคอยชมกันครับว่า เรือจะเข้าแพ ตอนกี่โมงครับตอนนี้เวลา 9:12 น.นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับต่อก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เนี่ยครับ ก็วิทยาลัย อบจ.กระบี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ไม่หลงแล้วนะครับก็วันก่อนขับรถหลงทางโอ้โหหลงถามคนไปมั่วหมดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่เคยมาเสียนานนะครับ แต่วันนี้พา ท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ อีกรอบนะครับ กันนะครับโอ้ตอนนี้ เรือเข้ามานะครับก็มาขึ้นปลานะครับ ก็แม่ค้าก็มาซื้อ ปลากันนะครับเอาไปขาย เดี๋ยวมาดูเพื่อนมันอยู่ที่นี่เปล่าไม่รู้เดี๋ยวมาดูดิ มันมาซื้อปลาไหม มาตามดูดิ เห็นมันเป็นพ่อค้าปลาอยู่นะครับ FC โอ้ยขึ้นปลาเสร็จแล้วนี่ ตอนนี้ผมมาถึงที่สะพานปลา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ที่แพปลาพร้อมๆกันนะครับว่าเรือประมงก็จะเข้าแล้วก็จะขึ้นปลากันนะครับ โอเคไปชมกันเลยท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ สะพานปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้รถเรือเข้ามา ซื้อปลากันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่ เรือพร้อมๆกันนะครับไป ก็มาอยู่ที่แพองค์การ นะครับกับแพปลานะครับ เรือประมงก็จะมาขึ้นปลากันนะครับท่านผู้ชมอยู่จุดโน้นนะครับ ที่มาไม่รู้อยู่จุดไหนนะครับมาซื้อปลาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศดูครับนี่ครับ นี่วิถีชีวิต ชาวเรือนะครับท่านผู้ชม ชีวิตชาวเรือนะครับ ครับ ขึ้นปลาก็อยู่จุดโน้นนะครับท่านผู้ชมโน้น เรือประมงนะครับ อยู่ที่สะพานปลาเป็นเรียบร้อยนะครับนี่ เรือประมงนะครับวิถีชีวิตชาวประมงนะครับก็จะมาขึ้น ปลาครับนะครับก็ชาวบ้านก็ พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาซื้อปลากันนะครับท่านผู้ชม นะครับ เรือประมง เรือสวยห้ามเลยนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็กำลังจะขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับอยู่แพปลานะครับ เวลาก็9 โมงกว่าๆครับ เรืออวนดำนะครับ โอ้โหได้ปลาเยอะเลยนะครับ ก็เรือเข้ามาอีกลำนะครับเรือลำโอ้โหมามุดมาเลยครับเดี๋ยวมา เอามาชมดูนะครับนี่ครับตอนนี้อยู่ที่แพสะพานปลานะครับ ก็จะขึ้นปลากันอยู่นะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปลาใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ดูครับปลาอินทรี มีครบ โอ้โห นะครับท่านผู้ชม
ป้าเบน
แต่ละตัวนะครับปลาเบนตัวใหญ่ๆนะครับ
กูส่งให้ทันทีเลยนะ
นะครับ เพียบเลยนะครับมา มุด หัวมาเลยนะครับแน่นเปรี้ยเลยลำนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นี่นะครับเพียบเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่แพครับแพองค์การนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศในท่าเรือ วิถีชีวิตประมงนะครับว่านะครับเขาอยู่กันยังไงนะครับนี่ พ่อแม่ค้าก็มาซื้อปลากันนะครับนี่พ่อแม่ค้าก็มาซื้อปลามาจับปลาครับ โอ้โหลำนี้มาเพียบเลยครับเต็มลำเลยนะครับ
เต็มหมดเต็มห้องเลย
โอ้ทุกห้องเลยเนาะโอ้โหทุกห้องเลยนะครับท่านผู้ชมเต็มเมียบเลยนะครับ อวนดำนะครับ สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนู่นโอ้โหทุกห้องเลยนะครับเพียบเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ให้ท่านผู้ชมได้มาชมบรรยากาศวิถีชีวิตชาวประมงนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับมาทำคลิปให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ปลาที่เราได้กินนะครับก็เนี่ยครับชาวประมงนี่ครับที่หามาให้นะครับหามาให้นะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีชาวประมงนะครับเราไม่ได้กินปลาสดๆแน่นอนครับท่านผู้ชม โอ้โหเพียบทั้งนั้นเลยครับลำใหญ่ๆโอ้โหนู่นครับท่านผู้ชม โอ้เพียบ ทุกลำเลยนะครับ ล้นทุกห้องเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับล้นทุกห้องเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้มัน2 4 6 7 8 8ห้องนี้เต็มหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาก็จะเทจุดนี้นะครับท่านผู้ชมจะเทจุดนี้ครับนี่ก็เลือกปลาก็คัดนี่ที่คัดปลาครับ คัดไซส์ปลานะครับเนี่ย ครับโน่นจุดนู้นแม่ค้าก็จะคัดกันนะครับ คัดปลากันนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับทางการที่ชาวประมงนะครับวิถีชีวิตชาวประมง นะครับพอเรือเข้าเสร็จแล้วก็ลูกน้องก็จะมาขึ้นปลากันนะครับ จะมาขึ้นปลาจุดนี้นะครับแล้วก็เนี่ย พวกแม่ค้าก็จะมาเลือกกันนะครับที่แผงนะครับแผงปลามาคัดแยกปลากันนะครับ ครับจุดนู้นก็กำลังขึ้นอยู่นะครับเรือลำใหญ่เลยครับท่านผู้ชมแม่ค้าก็กำลังจะขึ้นกันอยู่นะครับ นำโชคสมุนสินสมุนนำโชคครับเรือเราก็เรือลำนี้ก็ได้เยอะครับเยอะทุกลำนะครับท่านผู้ชมเยอะเยอะทุกลำมาเพียบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนู่นมาปิ่มๆมาเลยนะครับนู่นมาปิ่มมาเลยนะครับแต่ลำนี้เพียบที่สุดเลยนะครับลำนี้8ห้องเต็มเลยนะครับเต็มเลย ครับก็กำลังขึ้นปลากันอยู่นะครับ ก็แยกครับก็แยกแล้วก็จะมาคัดปลานะครับคัดปลาอีกทีนะครับปลาทูปลาตัวใหญ่เลยนะครับ ขึ้นมาจากเรือเสร็จก็แยกครับท่านผู้ชมนะครับปลาตัวใหญ่นะครับปลาทู ปลาตัวทั้งนั้นเลยนะครับ สดๆเลยครับท่านผู้ชมปลาใหญ่ๆเลยครับสดๆเลยนะครับนี่ก็กำลังคัดแยกกันอยู่นะครับ คัดแยกก็คัดปลาครับ นี่กำลังขึ้นอยู่นะครับ จุดที่เขาขึ้นปลานี่เขากว้านขึ้น ใช้กว้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอีกลำนะครับท่านผู้ชมหมู่เรือลำใหญ่เข้าเพียบมาอีกแล้วนะครับ AM 2563B นะครับนี่ขึ้นทะเบียนมาแล้วครับเรือ วันนี้จะขึ้นทะเบียนหมดครับ เรือเข้ามาอีกลำแต่ลำนี้เพียบเต็มลำเต็มเลยนะครับเต็มทุกห้องเลยนะ โอ้โหปลา วันเดียวนะครับ คืนเดียวไปคืนเดียวครับคืนเดียวก็กลับนะครับ ชาวประมงนี่ครับวิถีชีวิต เด็กประมงนี่ครับ ปลาเดียวขึ้นมาได้เต็มห้องเลยครับนี่ครับเทไปก็ไปเทคัดแยกจุดโน้นนะครับท่านผู้ชมคัดแยกแล้วก็แม่ค้าก็มาซื้อปลากันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมนี่เข้าอีกลำนะ เนี่ยเข้ามาเพียบเลยนะครับ เพียบเลยครับท่านผู้ชมอีกลำนะครับ โอ้โหปลาด้วยนะ โอ้ปลาสวยๆนะครับ ปลาสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ไต่ยิ้มเลยลูกน้องก็ยิ้มเลยนะครับได้เยอะๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะมาเทปลาที่จุดนี้นะครับ แปลงปลานะครับ กับจุดนู้นก็แม่ค้าจุดนู้นก็กำลังเลือกกันอยู่นะครับ นี่แพองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ ท่านผู้ชมนี่ เรือลำนี้ก็กำลังเลือกกันอยู่นะครับโอ้เรือเต็มทุกลำเลยครับท่านผู้ชม เต็มทุกลำทุกลำทุกลำเลยนะครับตัวใหญ่เลยนะครับตัวใหญ่โตๆเลยนะโอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมตัวสดๆหมดเลยนะครับสดๆทั้งนั้นเลยครับปลาเล็กล้านะครับ นี่ครับนี่แยกอีกทีนะครับท่านผู้ชมนี่แยกอีกที แยกไซส์นะครับท่านผู้ชมแยกไซส์ กับสวยๆหมดเลยนะครับปลาสดๆ ครับวิถีชีวิตชาวประมงนะครับถ้าเกิดไม่มีชาวประมงเราไม่สามารถได้กินปลาสดๆนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะมารับปลานะครับปลาจะขึ้นไปส่งทั่วเลยครับก็ไปกรุงเทพไปทั่วเลยก็ นะครับ ปลาจุดนี้ครับต้องขึ้นไปกรุงเทพ หลังจากที่แม่ค้าก็มาซื้อรับซื้อเสร็จแล้วนะครับก็จะไปกรุงเทพไปส่งแถวกรุงเทพที่มหาชัยนะครับท่านผู้ชม นะครับนี่ไปปลาสะพานปลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับท่านผู้ชมกระบี่นะครับ นี่เขาก็มาทั่วเลยครับนี่มารับมาจากพังงาด้วยนะครับ ทีมงานก็นะครับกำลังชั่งอยู่นะครับกี่ตัวกิโล ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านนี่ ปลาใหญ่อยู่จุดนี้นะครับที่คัดแยกแล้วนะครับท่านปลาซาก ที่เขาคัดมาแล้วนี่ปลาไก่นะครับปลาไก่ก็ไปส่งที่กรุงเทพส่งสมุทรสาคร นะครับ กับจุดท่าเทียบเรือนะครับนี่ สมาคมชาวประมง กับจุดแพองค์การที่ท่าเรืออยู่จุดนั้นครับก็ เขากำลังขึ้นปลากันอยู่นะครับขึ้นปลากันอยู่ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม มาชมอีกรอบนะครับท่านผู้ชมชมบรรยากาศ ริมทะเลริมคลองนะครับ ท่าเทียบเรือ องค์การ ครับเนี่ยก็ตอนนี้ชาวประมงก็กำลังเอาปลาขึ้นจากเรืออยู่นะครับท่านผู้ชม ครับ บางก็มาซื้อปลานะครับเอาไปทำเหยื่อ ใส่ปูม้านะครับไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเรือขยะนะครับเรือขยะนะครับท่านผู้ชม เรือขยะนี่ชาวบ้านประมงก็จะนอนกันอยู่ในเรืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนอน เรือขยะแหละครับ นะครับนอนอยู่ในน่าดูนะก็นี่ อันนี้เป็นห้องครัวครับท่านผู้ชมห้องครัว เรือขยะเขาจะนอนอยู่ในนู้นนะครับนอนอยู่ใน เราจะดับเรียงเป็นตับเป็นตับเป็นตับกันเลยนะครับมีชั้นมีสองชั้นครับท่านผู้ชมนี่ขยะกำลังขึ้น ไปฝั่งนะครับตอนนี้เรือขยะนะครับท่านผู้ชม ขยะทะเลนะครับ จุดนี้คือเรือขยะนะครับใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับจะมี2-3ชั้นนะครับก็จะนอนอยู่ในนั้นนะครับก็ห้องน้ำก็ไม่มีนะครับ ก็จะมาถ่ายกัน ที่จุดนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้จะมีห้องน้ำ หรือยังนะครับเรือนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อก่อนนะครับก็จะนั่งอยู่หลังท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวนี้คงจะมีครับท่านผู้ชม นะครับ โอเค เดี๋ยวได้เดินทาง ไปต่อนะครับเดินทางต่อนะครับไปแสงประเสริฐ ลงก็กำลังขึ้นปลากันอยู่นะครับนี่ครับ ปลาตัวสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ ปลางามเลยครับนี่ ปลาสวยๆทั้งนั้นนะครับปลาสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมวันนี้แต่ละลำก็ได้ลำก็เป็นหมื่น20,000เลยนะครับ10,000กิโลเลยครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางกลับแล้วครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศวิถีชีวิต ชาวประมงนะครับท่านผู้ชมชาวประมง ว่าเขาจะใช้ชีวิตกันยังไงกว่าจะได้มาแต่ละตัวแต่ละ บาทนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับได้เดินทางกลับครับไป พาท่านผู้ชม มาชมวิถีชีวิตชาวประมงนะครับ ว่า กว่าจะได้มาสักบาทสัก ตังนะครับโอ้โหมัน ยากขนาดไหนนะครับต้องไปวางอวนเสร็จแล้วก็มาขึ้นเสร็จ กว่าจะเสร็จก็ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นเสร็จก็ออกกันอีกนะครับท่านผู้ชม นะครับ1 เดือนนะครับ1 เดือน1 เดือนก็จะตัดบัญชีนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่กลับมาจากแพนะครับก็ตอนนี้มานั่งอยู่ที่ หาดนพรัตน์เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับมาชมบรรยากาศชอบบรรยากาศนะครับก็เตรียมข้าวนะครับในหม้อแล้วก็แกงครับ แกงนี่ ปลาเค็มนะครับท่านผู้ชมนี่ปลาเค็ม พร้อมนะครับข้าวพร้อมวันนี้ ไม่ต้อง นะครับจะเปิด หม้อจะเจอแกงนะครับให้ FC ได้ชมดูนะครับ โอ้โหบรรยากาศที่ท่าเรือวันนี้นะครับสุดยอดเลยครับวิถีชีวิต ชาวประมงเลยนะครับท่านผู้ชม กว่าจะได้มาสักบาทสัก แดงโอ้โหต้องลำบากต้องเหนื่อยครับออกไปทะเลไปวางอวนเสร็จแล้วก็มาขึ้นกว่าจะเสร็จ ก็ตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชมโอ้ นี่ครับชีวิตชาวประมงนะครับ โอเค นี่ข้าวนะครับเดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกันนะครับดูสิ แกงเนื้อวันนี้ นี่ข้าวแกงเนื้อครับท่านผู้ชมแกงเนื้อ แล้วก็ปลาเค็มนี่ครับปลาเค็ม เดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกันนะครับมา อร่อยครับ นี่ปลาเค็มครับดูสิ อ๋อ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทานข้าวเสร็จก็มานั่งอยู่ริมชายหาดนะครับก็นี่ครับเปลเดี๋ยวจะหาเปลไปผูกที่อีกจุดนะครับสำหรับว่า จุดนี้ครับไม่มีต้นไม้ให้ปลูกเลยนะครับก็มีแต่ต้นใหญ่ๆแต่มันความกว้างของต้นไม้ระยะของต้นไม้ครับมันจะห่างกันปลูกเปลไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปปลูก อีกที่นะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยว ค่อยมาชมกัน ยาวๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับชมยาวๆเลยหลังจากที่ลงไปแพ เสร็จแล้วแล้วก็มานั่งทานข้าวเสร็จ เดี๋ยวก็ไปต่อที่ตลาด ตอนเย็นนะครับท่านผู้ชมโอเค ไปทาน น้ำอ้อยสดแล้วก็กลับมานี่ครับนอนพักนะครับท่านผู้ชม นอนพักที่ คลองแก้งครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ เดี๋ยวนอนหลับสักตื่นนะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ